โอเคก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนี่ไงมุซ่านะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเอ่อ รีวิว ทางด้านของ KJ นะครับ ในแบบที่ชื่อว่า A pro sea นั่นเองนะครับ ซึ่ง นะครับอัปเดตนี้นะครับจะมีอัปเดตล็อกเข้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกไม่มีนะนี่อัปเดตล็อกอย่างแรกนะครับเราก็จะเพิ่ม New Island มาก็อยู่นี่เลย New Island Island ใหม่อยู่นี่นะครับ แล้วก็พันนะครับก็คือหมัดใหม่ก็คือหมัด KJ นะครับ Accessory ใหม่ก็คือของหัว KJ นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ drop ของยูตะ item นะครับ แล้วก็ New เอ็น พี ซี นะครับ buff ยูตะนะครับ แล้วก็ New Item แล้วก็ raid boss ใหม่ raid boss ใหม่คือ KJ นะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนนะครับ ก็คือวิธีการได้รับ KJ เนี่ย KJ อยู่ตรงไหนนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินมาเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมให้เราเดินขึ้นมานะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงบ้านอย่างนี้เนาะหันซ้ายหน่อย เราเจอ KJ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง KJ เนี่ยวิธีการได้รับก็คือเราต้องใช้เงิน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เงินดิ ค่าหัว ยี่สิบห้า ล้านนะครับ gem หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับ เราก็ใช้หัว KJ ขา KJ แล้วก็ KJ Phone แล้วก็ Super Red Orb นะครับ ซึ่งวิธีการได้พวกนี้วิธีการได้ของพวกหัว KJ ขา KJ เนี่ยได้ยังไง โอเคเดี๋ยวผมจะมาทุกคนก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ หมูเด้งแล้วกัน เพราะว่ามัน ฟาร์มง่ายตรงนี้ช่วงนี้นะครับ ครับก็ให้ทุกคนเนี่ยฟาร์มก่อนเนาะตีมอนพวกนี้ครับมอนอ่าตัวนี้นะครับ Lion นะครับ Lion บี เค เจ นะครับ ตีนะครับตีไปแล้วก็ตรงนี้จะมีอ่าไว้ บี เค เจ นะครับก็ให้เราตีสองมอนสองตัวนี้นะครับ เราก็จะมีโอกาส drop ทางด้านฟอฟอป้า บี เค เจ นะครับ B ไล เค เจ นี่ จะได้อันนี้มา อันนี้ไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาบอกวิธีการได้รับขาของ KJ กันก่อน ซึ่งวิธีการได้รับขาของ KJ เนี่ยนะฮะ ก็คือเราจะต้องตีเซอร์ไพรส์นะครับ ที่จะเกิดทุก สองนาทีห้าสิบวินะครับ ตอนนี้โอกาสเนี่ยจากหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ปรับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ซึ่งปรับตอนนี้อยู่แค่ช่วงเซิร์ฟวีนะ ตอนนี้ผมทำทำการเล่นเนี่ย ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟวีนะครับ แต่เซิร์ฟรวมตอนนี้ยังไม่ถูก shutdown เซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็ยังเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่นะครับ ก็แนะนำให้ทำในเซิร์ฟ วี ไอ พี ก่อนนะช่วงนี้นะครับ โอเคครับ อย่างต่อไปนะครับ คือ อ่าทั้งหัวกับโทรศัพท์ KJ หายังไงนะครับ เออว่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือทาง Super Red Orb น่ะหาจากไหนครับ ก็คือเราต้องตีมอนพวกนี้เลยนะครับ นี่ไอพวก Lion กับ วะ ตัวนี้ครับ ไว บี เค เจ ก็คือก็จะได้โอกาสแบบ Super Red Orb เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะ อย่างต่อไปเนี่ยก็คือ Floppa Be Like เค เจ ทำอะไรได้นะครับ เราต้องมาเสกบอสตรงนี้ครับ เป็นบอส เค เจ เนาะ ซึ่งบอส เค เจ เนี่ยนะครับ โอกาส เอ่อ คือเราต้องใช้ Floppa Be Like เค เจ หนึ่งอัน แล้วก็เงินอีกหกสิบห้าล้านนะครับ ซึ่งโอกาส drop เอ่อ
でも、もうそんなことは。
なぜならば、これで終わりだからだ。
อืมปิดก่อนนะ ครับกลัวลิขสิทธิ์ก็คือบอสเจ้าตัวนี้จะมีเลือดอยู่ประมาณพันกว่าล้านนะซึ่งตอนนี้หมัด เค เจ กำลังบั๊กอยู่ผมต่อยหมัดเดียวคือยังไงก็ตายนะครับ ต่อยหมัดเดียวยังไงก็ตายอยู่ดี นะครับซึ่งนี่ เราอยู่มานะครับก็คือ เอ่อทางหัวหัว เค เจ อ่ะโอกาส drop ประมาณ ศูนย์จุดสี่ มั้งนะผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ขา เค เจ เอ้ยไม่ใช่อาแขนอะไรวะ อะไรบ้างวะลืม อันหนึ่ง หัว K อ๋อมือถือ เค เจ เนี่ยโอกาส drop ศูนย์จุดสี่ เหมือนกันนะสองอย่างเนี้ย drop จากเอ่อ เค เจ อ่ะ ศูนย์จุดสี่ นะครับประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เอ่อน้องไลออนบอกผมมาประมาณ ศูนย์จุดสี่ ใช่หรือเปล่าวะ ใช่แหละนะซึ่งอย่างต่อไปก็คือ accessory ใหม่นะครับก็คือ เค เจ เอช นะครับก็คือเอ่อบวกหกสิบห้าล้านเอ้ยหกสิบห้า หกสิบห้าล้าน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดบวก damage punch อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใส่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณมีเผ่าโกโจนะครับก็จะบวกเลือดนะ ประมาณเท่าไหร่วะห้าสิบ ห้าสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ก็จากเลือดร้อยแปดสิบล้านเนี่ยถ้าเราใส่หัว เค เจ ไปอีกเนี่ยก็จะเป็นสามร้อยสิบแปดล้านเลยนะก็ถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับ ซึ่งโอกาส drop เจ้าหัวตัวเนี้ยไอไอ accessory ตัวเนี้ยนะครับโอกาสประมาณ ศูนย์จุดสอง นะครับประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็นั่นแหละครับขอให้ทุกคนโชคดีนะซึ่งผมก็เกลือมากเลยนะฮะ กว่าจะได้มันมาก็ ว่าไงดี ก็ก็ก็เกลือตรงๆวะ ก็ก็ก็เกลือนะฮะ ก็พอทุกคนเนี่ยมีทุกอย่างครบใช่ไหมให้เรามาคุยกับ เค เจ Punch ตัวนี้นะครับ เค เจ Punch Seller นะครับก็จะได้เลย คุณก็จะได้ของมาปุ๊บใช่ไหม แล้วเรามาดูที่ skill กันดีกว่านะครับโอ้ อายา เจ็บเลยฮะโอเคเนาะเดี๋ยว skill Z ก่อน skill Z จะเป็นยังไงมาดูกัน skill Z เป็นการต่อยต่อยเราต้องมี dummy นะครับนี่คือ dummy ของผมเองรออีกสักสองวินะครับ ฮึบ ประมาณนี้จะเป็นการต่อยอย่างนี้เลย ซึ่งทำ damage เนี่ยผมว่าแรงมากเลยนะถ้าเราเอาไปใช้กับคนนี่คือแรงมากๆเลยนะครับอย่างต่อไปนะคือ skill X นะครับผม เป็นการเตะปิ้วอย่างนี้นะฮะ แล้วมันมันไม่ตายวะไม่เหมือน skill แรกเลย skill แรกนี่คือตายนะฮะ โอเคอย่างต่อไปนะครับคือ skill C นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการลอยขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ผมไม่เคยดู เค เจ นะผมเลยไม่รู้เรื่องนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ อย่างต่อไปคือ skill V คือ skill ultimate แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงสุดเร้าใจให้แล้วกันยอมโดนลิขสิทธิ์ปะ ไม่รู้
でも、もうそんなことはどうでもいい。なぜならば、これで終わりだからだ。ケージェーのにじゅういちもまた。
อันนี้คือตัดออกเพราะว่ากลัวแมปปิวนะฮะ ก็เลยต้องตัด นี่ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผม